รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ มาพบกับบังหลีม Channel นะครับ วันนี้พามาชมสวนปาล์มนะครับ ไม่รู้ว่าสวนปาล์มหรือว่าป่าปาล์มกันแน่นะครับ ดูครับ โอ้โห รกมากเลยครับ ไม่ได้เข้ามาดูหลายเดือนแล้วนะครับ ก่อนที่จะไป รับชมคลิปนะครับ อย่าลืม กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปต่อๆไปนะครับ บังหลีม Channel เกษตรลงมือทำเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับไป เป็นป่าปาล์มแล้วนะครับ ไม่ใช่สวนปาล์มแล้วนะครับ ความสมบูรณ์ของป่าปาล์มนะครับ ดูครับ โอ้เจอเห็ดนะครับ เป็นเห็ดอะไรไม่รู้นะครับ ไม่รู้กินได้ไม่ได้นะครับ นี่ดูเลยครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่มีความรู้เรื่องเห็ดนะช่วยบอกหน่อยนะครับ ว่าเห็ดนี้กินได้หรือไม่ได้นะครับ ดูเลยครับ นี่เลยครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ ครับ แมลงอะไรก็ไม่ไม่ตอมเลยนะครับ เขาบอกว่าถ้าเห็ด แมลงไม่ตอมคือเห็ดมีพิษนะครับแมลงก็ไม่กล้ากินครับผม แล้วเราจะเอาไปกินได้ยังไงครับ ดูครับสวยงามมาก นี่เลย นี่ครับ โอ้โหตรงนู้นก็มีครับ นี่ ตรงนี้ก็มีไม่รู้เป็นเห็ดอะไรนะครับดูเห็ดขึ้นเยอะมากเลยครับช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับ ครับสำหรับปาล์มของเราก็เพิ่งตัดขายไปนะครับ เพิ่งตัดขายไปเมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับ นี่เลยครับ นี่ครับ รกมากเลย ดูลูกครับ นี่ก็เป็นกล้วยหินครับพวกนี้จะเป็นกล้วยหิน ดูสวนข้างๆนะครับโอ้โหสวนของเขา ตัด หญ้าเตียนเลยครับ มาดูของเรานะครับโอ้โหรกมากเลยครับ ดูเลยครับ ปาล์มนะครับ ทำไปเรื่อยๆครับผมเวลาวันหยุด ตรงนี้ก็ปลูกผักด้วย ไม่ค่อยมีเวลาได้เข้าสวนนะครับ นี่จะเป็นกล้วยหินนะครับ
Wow.
นี่กล้วยหินครับผม นี่ก็จะเป็น กล้วยน้ำว้าครับผม แล้ว นี่ โอ้โหนกมากินกล้วยนะครับ นี่ครับ เอาเลยเดี๋ยวเราก็จะตัดกล้วยนี้กลับบ้านนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาตัดกล้วยกันนะครับกล้วยสุกแล้ว เข้าสวนก็จะ มาดูพวกกล้วยพวกนี้แหละครับที่เราปลูกไว้ตอนที่เริ่ม ลง ปาล์มใหม่ๆนะครับก็จะได้กินนานแบบนี้แหละครับ นกกินหมดแล้วนะครับ ไม่รู้จะได้เท่าไหร่เอาไปให้นกที่บ้านนะครับพอดีเลี้ยงนกด้วยที่บ้าน
Okay.
นี่เลยครับ กล้วยสดๆครับผม ไร้สารพิษ ปลอดสารพิษครับผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปต่อๆไปนะครับบังหลีม Channel เกษตรลงมือทำแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ